ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สุขูสุขคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันในสูตร วิ่งล่าง สองตัว จับชนกันอีกครับ เป็นสองสูตร ก่อนอื่นก็ เลขบ่เข้าครับพี่น้อง ตัวเลขไม่เข้า คือจับคู่ให้บ่เข้าครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ก่อน สำหรับล่าง สรุปให้เด่นที่สามแปด ตัวรองก็สามสองสามเก้าสี่สองสี่สามสี่เก้า กันบ่เข้าครับ งวดนี้บ่เข้างวดนี้หลุด แต่ว่าผมก็สิตามสูตรสูตรนี้ล่ะ ยังมั่นใจอยู่ว่าต้องเข้าอีก ก็สิเอาสูตร เนี่ยครับ มาฝากพี่น้อง สำหรับบน บน จับคู่ให้ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปด แปดหก มาได้แค่คู่โตดครับ คือแปดสอง เด่นให้ สองสุดครับ สำหรับเด่นสูตรนี้ยังเดินต่อครับศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง หก แต่ว่าสูตรนี้ <coughs> ใส่ได้ทั้งล่างทั้งบนนะครับพี่น้องผมบอกให้ มาทั้ง บนทั้งล่าง ในแต่ละงวด แต่ว่า สูตรนี้มันหลุด หลังจากเดินมาดีๆก็หลุด ก็ตามต่อแต่ว่า ผมสิเอาสูตรใดมาจับกับสูตรนี้ก็ถ้าถามมึงครับ แต่ว่าสิสิใส่สูตรเก่า ผมก็คิดว่าผมสิใส่สูตรเก่านี่แหละ ถ้าเอาหาใส่ก็ เป็นแปดสองหา ก็น่าสิได้โตด อ่ะ เอาไหมครับ แต่ว่ามันส้นกันสูตรที่ผมส้นกันเฮ็ดส้นกันนี่มันมันมันไปหลักร้อยครับพี่น้อง สูตรเด่นบน เด่นบน ชนกันที่แปดกับเก้า แต่มันไปเข้าหลักร้อยแปด แต่เข้าหลักสิบหลักหน่วยนี่ก็น่าสิได้น่าสิมีโชค แต่ว่าไปเข้าหลักร้อยนี่หมดสิทธิ์เลยครับคือบ่ได้ อ่ะสูตรสูตรแรกครับ ตามต่อ คือสูตร สูตรนี้แหละครับ ผมก็ยังมั่นใจว่ามันต้องเดินต่อละงวดนี้ งวดที่แล้วมันส้นกันที่สาม บ่มาครับคือหลุดงวดก่อนนั้นก็ส้นสองก็มาสองครับ ส้นเก้าก็มาเก้าครับส้นศูนย์ก็มาศูนย์ ส้นสองก็มาสอง แต่งวดนี้ ผิดครับ มันส้นกันที่หก แต่ว่าบ่มามันมาแปดเจ็ดคือมาเจ็ดตัวนี้ แต่พี่น้องก็ไปเฮ็ดย้อนหลังมึงครับในแต่ละงวด มันเดินยาวมาจังใดซ้ำใด มามึงสูตรครับ สูตรแรกก็คือใส่ หลักหมื่น ไปหลักพัน หลักแสนโอ้ยบอกผิดบอกถูกหลักแสนบวกหลักหมื่น แล้วก็หลักสิบ สูตรแรกครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้า เป็นสิบห้า เอาห้าครับ สูตรแรก ได้ห้า ห้าตัวนี้บวกห้าครับ ก็ได้ศูนย์ คือเลขตัวแทนแหละครับ ได้ศูนย์ สูตรที่สองก็ใส่หลักเดียวกันนี่ครับแต่ว่ามีบวกหกคงที นี่ครับใส่หลักเดียวกันเลย บวกหก คงที ได้สิบห้า ห้าบวกหก เป็นหนึ่ง คือได้สิบเอ็ด คือเลขหนึ่งครับ หนึ่งลดแต้ม คือศูนย์ นี่ครับ ชนกันที่ศูนย์ครับวันนี้ ชนกันที่ศูนย์ ชนกันที่ศูนย์ได้มาตัวไหนครับ มาศูนย์หกใช่ไหมหรือศูนย์สองสองศูนย์ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน ดูก่อน ออกศูนย์หกครับพี่น้อง ศูนย์หก เนี่ย วัดต่อไปครับ วิธีทำคือแสนบวกหมื่นบวกสิบ ห้าบวกศูนย์ ได้ห้าห้าบวกเก้า ได้สิบสี่ครับ ห้าบวกเก้า ได้สิบสี่เอาสี่ สี่ตัวนี้บวกห้า ได้เก้าครับ สูตรที่สอง หลักหมื่นหลักแสนหลักหมื่นหลักสิบเช่นกันครับแต่มีบวกหกคงที่ครับ ได้สิบสี่ สี่บวก สี่บวกหก เป็นสิบคือศูนย์ ศูนย์ลดแต้มได้เก้า วัดถัดมาออกยังครับ ชนกันที่เก้าครับ ชนกันที่เก้า ออกเก้าหนึ่งครับ เข้าเก้า สำหรับ เอฟ ซี เก่าก็น่าสิ รู้วิธีทำแล้วก็น่าสิฮู้แล้วล่ะครับ แต่ว่าสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ พี่น้องเข้ามาเมืองใหม่ กัน บ่ทันฮู้ก็ติดตามไว้ครับกดติดตาม ช่องจารย์ป่องสูตรคำนวณครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ งวดต่อไปครับ แสนบวกหมื่นบวกสิบ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สามบวก สี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สูตรแรกครับสูตรที่สองแสนหมื่นสิบ บวกหกคงที่ครับ ตัวไหนครับ เป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สาม สามลดแต้มเหลือสอง ครับ ชนที่สองครับ ชนที่สอง ออกอะไรครับ ออกสองหกครับ สองตัวล่าง ก็เข้าที่สอง มางวดที่แล้วครับ เมื่องวดงวดที่แล้วคือสูตรนี้ แสนหมื่นสิบ สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปด ได้แปดแปดบวกห้าเป็นสิบสามเอาสาม สูตรที่สอง สูตรเดียวกันแต่มีบวกหกคงที่เพิ่มขึ้นมาครับ แปดบวกหก ได้สิบสี่ สี่ สี่ลดแต้มเหลือสาม นี่งวดที่แล้ว ออกยังครับออกห้าศูนย์ ศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ผิดครับงวดนี้ ผิดก็ผิดไป เริ่มไหม วันนี้มาเมืองงวดวันที่ สิบหกเดือนแปดสองห้าหกแปดครับ สูตรคือแสนบวกหมื่น บวกสิบ แสนบวกหมื่นบวกสิบ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเก้าบวกห้า เป็นสิบสี่คือสี่ สี่บวกห้าได้เก้า สูตรที่สอง แสนหมื่นสิบบวกหกคงที่ สี่บวกหก ได้ศูนย์ ศูนย์ลดแต้ม เป็นเก้า นี่ครับ งวดนี้ส้นกันที่เก้า ชนกันที่เก้าครับ สิมาตัวใด งวดวันที่สิบหก เดือนแปด หกแปด หลังจากพิจแล้วสิเดินต่อบ่ครับ ก็ฝากพี่น้องพิจารณามึง ถ้ามักถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ สูตรทุกสูตรมีผิดมีถูก ไม่มีสูตรไหนผิดตลอดไม่มีสูตรไหนถูกตลอด อ๋อเป็นเพียงการคำนวณ หาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ ถือใจก็กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจ มีทางช่อง มีกำลังใจคิดค้นหาตัวเลข เด็ดๆมาให้พี่น้องเมืองครับ เก้านี่สิไปจับคู่กับตัวใดครับ ก็ติดตามคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ